เอฟ ซี บางกลุ่มเกิดการตั้งคำถามหลังจากที่เสพดราม่ามาหลาย
ค่ะ
เรื่องซันวงศธรมีลูกมีเมีย
อ้าว เรื่องใหม่อีกเหรอสาวเนย
อ๋อ
โอ้ย ข้อยละเมื่อยนำ
พี่น้อง
อีหลีพี่น้องเอ้ย
แนวหมู่นี้เฮาบอกเองบ่ได้แนวหมู่นี้เฮาแต่งขึ้นมาเองบ่ได้ถ้าไม่มีมูล
ค่ะ ค่ะ
เหตุมันก็ไม่เกิด
แม่นค่ะ
ค่ะพี่น้องก็คือซันวงศธรในช่วงนี้หลายๆคนรู้ดีว่าบ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังจับจ้องไปทางใดก็เกิดแต่ดราม่าขึ้นมา
ค่ะ
ล่าสุดนี่ก็เป็นดราม่าเรื่องสิเปิดวงสองแน่ละดราม่าการแสดงการนางการ
ค่ะ
entertain หน้าเวทีที่ยายสิทธิ์กับสาวเนยได้มีการบอกไปแล้ว และมันมีอีกดราม่าหนึ่งที่มีคนกลุ่มใหญ่พยายามจะสร้างข่าวลือ
ค่ะ
ข่าวลือจนคนสงสัยว่ามันคือข่าวจริง
จริงหรือเปล่า
แมนค่ะเรื่องการมีลูกมีเมีย
อืม เอย ตายแล้ว
อายุเพิ่นก็จะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
อืม หาเรื่องจริง
คันบอกเรื่อง
ๆ คนก็ได้เนาะหาหาข้อมูลต้อง
แมนค่ะ
ต้องยอมรับว่าเก่งมากพี่น้องคะ หาข้อมูลมาได้ดีแรงพี่น้อง แต่ข้อมูลของคุณแบบบ่รู้ว่าสิ
บ่บ่รู้ว่าจริงหรือเท็จ
จริงหรือเท็จ
วันนี้อยากให้ทุกคนนะคะมาฟังไปพร้อมกันกับสิ่งที่สาวเนยกับยายสิสิเว้าต่อไปนี้
อา ค่ะ
แล้วช่วยกันคอมเมนต์ว่ามันคืออะไรยังไง
ค่ะ
กับโพสต์โพสต์นี้ค่ะพี่น้องที่เพื่อเอาแบบว่าสรุปออกมาเลยนะคะมันมีเพจเพจหนึ่งเอามาโพสต์เป็นกระแสมากๆในบอโดดที่ผ่านมามื้อเช้าวันที่หกนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่ามี เอฟ ซี มาถามว่าพระเอกซันค่อยเนี่ยมีเมียมีลูกจริงหรือ
อืม ตั้งคำถาม
จะเขียนให้ทุกคนวิเคราะห์กันเอง
ค่ะ
นะคะมีสี่ข้อที่มีการเขียนออกมาในการตั้งคำถามในครั้งนี้
ค่ะ
บอกว่าหนึ่งถ้าพระเอกมีเมียมีลูกบอกว่าละโซเชียลมันแรงขนาดเนี้ยไม่มีทางที่จะปิดมิดชิด
อืม
อธิบายประมาณว่าสมมุติโซเชียลมันแรงเนาะ
แม่นค่ะถ้าแม่น
ปิดบ่มิดดอกคันมี
ปิดบ่มิดดอก คันมีอีหลี มันเป็นประเด็นแบบตั้งคำถามเนาะ อันนี้เนาะค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นกระดังมาแต่อายุสิบกว่าปี
ค่ะ
บ่แม่นดอกหัวตะมาดัง
ค่ะ เอาข้อที่สอง
สองถ้าพระเอกมีเมียมีลูกจะมีผู้หญิงคนไหนยอมรับให้แฟนตัวเองมาใกล้ชิดกับผู้หญิงคนอื่นขนาดนี้
อันนี้ก็เป็นคำถามพี่น้องคะ
แม่นค่ะก็คือแม่นล่ะอยู่กับแพรพราวแสงทองพี่น้องลูกพ่อว่าสีหอมกันก็มีเธอซื้อสอยเพชรให้กัน
อืม ค่ะ ค่ะ
สามถ้าพระเอกมีเมียมีลูกพ่อแม่เพื่อนเพื่อนคนรอบข้างพระเอกก็คงไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้แน่นอน
แม่นค่ะ
ค่ะแบบนี้ก็คือการเดินหน้าจีบแพรพราวนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
สี่ถ้าพระเอกมีเมียมีลูกคิดเหรอว่าจะยอมให้ตัวเองมาอยู่จุดนี้ให้คนด่าฟรีๆดราม่าทุกวันพระเอกคงไม่เอาตัวเองมาอยู่จุดนี้หรอก
อือฮึ ค่ะ
นี่คือสี่ข้อที่สรุปออกไป
สี่ข้อ ค่ะ
นะคะพี่น้องแล้วก็มีการมาปักหมุดต่ออีกนะคะบอกว่าการเสพข่าวในปัจจุบันนี้ให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสตินะคะทุกคนรักศิลปินควรรักที่ความสามารถรักศิลปินควรวิเคราะห์และแยกแยะด้วยตาและสติปัญญาของเรา
ค่ะ
แล้วเราจะไม่มีคำถามในใจอีกเลย แล้วก็บอกว่าให้ใช้ใจมอง แล้วพวกเราจะหลงรักพระเอกแบบปราศจากคำถาม
อืม
การที่พระเอกมาอยู่จุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยด่าแบบว่าโดนด่าสารพัด
แม่นค่ะ
แล้วก็บอกอีกว่าแต่พระเอกก็ยังยืนหยัดที่จะอยู่ตรงนี้กับนางเอกของพวกเรา
ค่ะ
ยังบอกต่ออีกว่ารักเถอะค่ะผู้ชายคนนี้ที่ชื่อซันวงศธรพวกเราไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
ดูด้วยตาเปล่าแบบไม่ต้องใช้ใจ ดูซิวันแรกเป็นยังไงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม และที่สำคัญชายคนนี้พระเอกคนนี้ของเรายังยืนหยัดเพื่อนางเอกของพวกเราแค่ไหน
ค่ะ สาวเนยเห็นเห็นเพิ่นมาโพสต์แบบนี้มาลงแบบนี้เฮามองภาพมองตามเลยพี่น้องคะเห็นความพยายามของทางด้าน
ตามเนาะ
ค่ะ เห็นความพยายามของซันวงศธรพี่น้องเห็นบ่คืออ่ะก็ยอมรับว่าเป็นการร่างร้องรำนี่เพิ่นบ่เก่งแต่ก็มีความพยายาม แล้วสมมุติว่าอย่างคำถามที่ถามมาเนาะพี่น้องมีเมียมีลูกก็จริงพี่น้องคะว่าถ้ามีถ้าเป็นแฟนข้อยข้อยก็บ่ยอมเด้พี่น้องสิให้มายืนอยู่จุดที่เพิ่นยืนอยู่ทุกมื้อนี้อันนี้คือเรา
มีเมียมีลูก ที่หลายๆคนเห็นนั่นแหละค่ะว่าเฮ็ดอีหยังแน่
อ่าที่หลายๆคนเห็นค่ะพี่น้อง
ค่ะมันก็เกิดการคำถามออกมาแล้ว
อืม
การโจมตีซันวงศธรใช่ไหมทุกคนที่หลายคนเห็นก็คืออย่าไปเสพมากเสพได้ค่ะบางเรื่องเขาก็พูดความจริงแต่บางเรื่องเขาเอาแบบว่าใส่สีตีไข่เข้าไปหรือบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องจริงแต่เจ้าตัวไม่ได้พูด
ค่ะ แม่นค่ะ อา
อ่ะประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วไม่จบหลังจากที่บุคคลท่านนี้ได้มีการมาโพสต์ไว้รายยาวยายสิทธิ์
ค่ะ
มันสิมีคนเขามาคอมเมนต์อีก
ค่ะ
เนี่ยข่าวลืออีกบ่
อืม
ตกลงว่ามีเมียกำลังท้องบ่ค่ะหรือว่าแค่ข่าวลืออยากหูค่ะเป็นห่วงพระเอกเห็นเขาลงข่าวกันค่ะว่ามีเมียกำลังท้อง
อา น่ะ เบิ่งดู
โอ้หายใจลึกๆหายใจลึกๆนี่อันนี้คือไม่ได้ว่าคนมาคอมเมนต์
ข้อยก็เมื่อย <laughs> เราทำข่าวก็ลำบากคือกันเดะพี่น้อง ค่ะ
นี่คือ
ข่าว
ตัวอย่างของคนเสพข่าว
เสพข่าว
อย่างไม่มีสติ
ค่ะ
คือก็เขาก็ต้องการรู้นั่นแหละว่ามี
เพราะเพิ่นได้ยินมาแหมพี่น้อง
มีเพจหลายๆเพจมีช่องหลายๆช่องเอาไปลงว่าออกข่าวมาว่าพระเอกซันวงศธรมีเมียที่กำลังท้องอยู่จริงไหมคะเพิ่นถามหรือว่าเป็นแค่ข่าวลือเพราะเป็นห่วง
อา อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ไปตอบบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะแม่แม่ดูพระเอกทุกวันแม่ดูไม่ออกเลยคะ
อืม
บักหลาถูกใส่ร้ายค่ะ
อืม เห็นบ่พี่น้อง
เป็นจังไหนคะ
การเสพ social นี่มันเป็นอิหยังที่อันตรายเดะพี่น้องคะ คันเราเสพ เสพแบบบ่มีสตินี่ก็คือแบบ เสียเลยเดะพี่น้องการส
เสียไปเลยค่ะ
อืมเสียไปเลยสำหรับการเสพ
แม่นค่ะ อันนี้เราเราไม่โทษคนเสพ เราโทษคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรทุกคนให้ข่าวแบบว่าบ่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วคนเขาไปเสพเนาะ บางคนที่เขาอายุแบบว่าเยอะๆ เขาอาจจะแบบว่าไม่กรองตรงนี้
ค่ะ
แล้วหลังจากที่มันเป็นประเด็นแบบนี้ออกมาก็จากที่ว่าติดตามมาตลอด บางก็บอกว่าเขาตั้งใจสร้างประเด็น
ค่ะ อืม
สร้างเรื่องมาโจมตี เรื่องนี้สร้างแล้วโจมตีไม่ได้ก็สร้างเรื่องใหม่มาอีก
ค่ะ
เพื่อให้ เอฟ ซี ที่ติดตามเริ่มสงสัยเริ่มตั้งคำถามว่ามันจริงไหม
ค่ะ
สำหรับเราเรามองว่าเรื่องดราม่าแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อโจมตีเพื่อทำลายปล่อยผ่านโฟกัสความสุข
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้คือเพิ่นเบิ่งเป็นจะจั่ง
แม่นค่ะ
เพิ่นเข้าใจแล้วก็เพิ่นเบิ่งเป็น เพิ่นเสพ เสพข่าวแบบมีสติพี่น้องคะ จริงบ่จริงส่ำใด เราบ่ออกมาเว้าก่อน เบิ่งก่อน นิ่งไว้ก่อน พิจารณาก่อน จั่งซี้แหมพี่น้องคะ เนี่ยสำหรับเรื่องแบบนี้นะคะพี่น้อง
ค่ะ มันเป็นไปบ่ได้ค่ะ ที่จะแบบว่ามีเมียกำลังท้อง
อืม
ถ้าเมียกำลังท้องเนาะก็แสดงว่าเขายังคบกันอยู่
อา
แล้วทำไมต้องมาทำแบบนี้กับแพรวพราวได้บ่ได้
อา เป็นไปบ่ได้
ล่าสุดพระเอกซันยังโพสต์อยู่เลยค่ะว่าทายซิทุกคนผมจีบแพรวพราว
อืม
ตั้งแต่วันไหนเมื่อไหร่
ค่ะ
คนก็เห็นเบิดประเทศเมียสิอยู่จั่งใดคันมีเมียสิบ่อกตมคาท้องติคันว่าท้องอยู่
อา <laughs> แม่นค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
นี่แหละพี่น้อง
บัด
อืม
โอ๊ยเป็นไงยายสิทธิ์
ข้อยเว้าหยังบ่ถูกซะเลย ข้อยก็ปวดหัวกับข่าวคือกันพี่น้อง
แม่นค่ะเราอยากออกมาอธิบายซอยกันนั่นแหละถือว่าเราก็เป็นสื่อกลางสื่อหนึ่งคือกัน
อืม อยากออก อืม เป็นสื่อค่ะพี่น้องแต่ก็เว้าหยังหลายบ่ได้
ค่ะก็
เพราะว่าเราบ่ได้อยู่เป็น นำเพิ่น
แม่นค่ะเราบ่ได้อยู่นอนนำเพิ่นบ่ได้กินข้าวนำเพิ่น
เออ แม่นค่ะ
เราก็ได้แต่ฟังหูไว้หูคือกันแต่ว่าประเด็นนี้ที่ต้องเว้ามันบ่แม่นจั่งใดก็บ่แม่น
ค่ะ บ่แม่นข้อยก็บ่เชื่อ
บ่ได้ว่าเข้าข้างเดะบ่เชื่ออีหลีว่าพระเอกซันนี่สิเมียกำลังอุ้มท้อง
บ่เชื่อ คันแม่นว่าแม่น แม่นความจริงก็ถือว่าข้อยตกข่าว
แม่นค่ะถือว่าเราเป็นสำนักข่าวน้อยๆที่ขาดตกบกพร่องในเรื่องนี้มาก
<laughs> ที่ มาก ๆ เลยค่ะ
เพราะว่าโอ๊ยเราก็
ว่ามันคักอยู่เดะ
เติบ <laughs> แม่นค่ะ
ว่ามันเซาะคักอยู่เดะพี่น้องคะหาข่าวเนี่ย ค่ะ
ก็ถือว่านี่แหละเรื่องการมีลูกมีเต้านะคะก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องพักเบรกไว้ก่อนเพราะว่ามันบ่แม่นเออแต่เรื่องนี้เคยเห็นเคยเห็นมาช่วงหนึ่งแล้วว่าพระเอกซันซุ่มมีแฟนเพราะเรื่องนั้นโจมตีบ่ได้บัดนี้เอาว่ามามีลูกมีเมียมาโจมตี
<laughs> ว่า อืม เอาเรื่องใหม่คือจั่งคอมเมนต์เมื่อกี้นี่เพิ่นเว้ามีหลักการเนาะ มีเหตุผลเดะว่า
แม่นค่ะ
อ่าคือสร้างเรื่องขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
สร้างเรื่องขึ้นมาเรื่อยๆ
เรื่องนี้ฆ่าบ่ได้ เรื่องอื่นอีกพี่น้องคะ
แม่นค่ะเอาเรื่องอื่นเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งถ้าเพิ่นมีเมียอีหลีเมียเพิ่นก็จะต้องเสพโซเชียล
ค่ะ
คือยอมอะไรอะถ้าบอกว่าพูดแบบร้ายๆเลยนะให้ผัวมาหาเงินติ
อา ประมาณนั้น
ประมาณนั้นบ่ค่ะโอ้แม่นหนูก็บ่ยอมเด้อ
ฉันยอมได้โอ้บ่ยอมเด้อค่ะ
มาหาเงินแล้วให้ว่าแบบว่ามาให้สามีตัวเองเนี่ยไปมีอะไรกับคนอื่นแบบว่าไปมีอะไรที่หมายความว่าไปไปจิ้น
ค่ะ ไปกินไปไปหวาน
ไปหวานไปจีบแบบเนี้ย
โอ๊ย ทนดูไม่ได้ <chuckles>
ไม่ได้นะคะจะได้ก็ฝากไว้นำเนาะค่ะสำหรับประเด็นนี้ก็ถือว่าออกมาเซฟ
ค่ะ ค่ะ
แพรวพราวแล้วก็ซัน
แล้วก็ไปค่ะ
ค่ะ